สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่มะลิจังจะพานี่จ้ะทุกคน หุงข้าวเหนียวญี่ปุ่นเนาะค่ะนี่จ้ะเม็ดป้อมๆเนาะ เหนียวญี่ปุ่น เม็ดป้อมๆนะคะทุกคนตุปุตุปิน่ารักค่ะจะเป็นแบบนี้เนาะ 15 กิโลนึงหุงในตังโดดเลยค่ะอันนี้หุงไปสอง กันจอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะอยากกินข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวญี่ปุ่นเนาะ แม่จังจะหุงเอาเนาะค่ะ ล้างจักหน่อยจ้ะ ให้น้ำพ่อจอกกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวบางยี่ห้อข้าวเกรดดีๆจะไม่ต้องล้างเนาะใส่น้ำแล้วก็หุงได้เลยทั้งข้าวเจียวข้าวเหนียวและข้าวเจ้าเนาะค่ะ ข้าวที่แพงๆจักหน่อยนะเขาบ่ให้ล้างเนาะ จังกะสิ ล้างจักหน่อยนะเอาฝุ่นเอาหยังออกเนี่ย นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำประมาณท่วมนะคะท่วมนิดหน่อยนี่ประมาณนี้เห็นไหมคะทุกคน ถ้ามันแข็งไปนะแม่จังก็สิใส่เพิ่มนะคะแต่ถ้ามันแฉะไปนี่มันคืนยากเนาะทุกคนเนาะนี่จ้ะ นี่จะหุงใส่อันนี้เนาะ หุงอันโหมดเดียวกับเขาเรียกอะไรนะโหมดเดียวกับหุงข้าวเหนียวนะคะข้าวเจ้านะคะทุกคน หุงโหมดเดียวกันเนาะเพราะมันมีหลายโหมดเนาะค่ะแม่จังเตรียมนี่ก่อน เตรียมหม้อหุงข้าวเนาะแม่จังดูให้หม้อหุงข้าวเนาะ นี่จ้ะ เทตูดหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่หม้อหุงข้าวลงไปเนาะ ใส่หม้อหุงข้าวลงไปเนาะจ้ะทุกคนจ้ะแล้วก็ปิดฝา เปิดเนาะอันนี้เปิดเอ้ยเสียบยังไม่ได้เสียบเนาะค่ะเนาะโอ้ เปิดทางเขานี่ค่ะ มีหลายเมนูมีหลายอันฟังก์ชันนะคะทุกคนจะมีโอกายูข้าวอะไรนะเขาเรียกอะไรอย่างก็ ข้าวต้มจากข้าวต้มอันนี้เกมมงเกมไม้อะไรที่มันแข็งๆเห็นไหมคะมันข้าวกล้องนะคะเนาะอันนี้เป็นเค้กเป็นอะไรเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มันเป็นไฟเนาะอันนี้ก็จะเป็น เขาเลยเหรอฮะค่ะธรรมดาที่เขาใส่นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ ยังเหรอฮะลืมค่ะ ลืมแม่จังลืมอันนี้จะเป็นแบบเร็วหุงเร็วหุงเร็วหุงหน่อยเห็นไหมคะหุงเร็วหุงหน่อยเป็นหนึ่งเป็นยังมันมีหลายเวอร์ชันนะคะเนาะส่วนมากจะใส่เวอร์ชันธรรมดาเห็นไหมคะ เวอร์ชันธรรมดาเนาะมันเซตไว้แล้วค่ะมันเซตไว้แล้วคือตรงนี้เนาะค่ะเนาะทุกคนแม่จังก็จะกดเลยนะคะ กดสตาร์ทนี่ค่ะมันก็เป็นหุงตัวนี้ค่ะ เองโกฮังอะไรนี่นะคะ เป็นแบบโหมดธรรมดานะคะเรียกโหมดธรรมดาเนาะค่ะโหมดสำหรับขาวๆธรรมดามันจังก็สิใส่น้ำกันเนาะประมาณ40กว่านาทีเนาะค่ะทุกคนเนาะ สำหรับที่เร็วๆก็จะมีโหมดเร็วนะคะเด้อโหมดทำแบบมันสุกไวๆเนาะหิวไวเสียประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะรออีกประมาณ40นาทีเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยมาดูกันเนาะจะว่าสิแข็งหรือสินิ่มไปหรือสิแข็งไปถ้าแข็งไปก็สิได้เติมน้ำนะคะเนาะ เบิ่งจ้ะทุกคนจ๋าจะเป็นยังไงหุงข้าวเสร็จแล้วเนาะ น่าจะพอดีนะแม่ว่า ยังมาหุงบันไดมันเพิ่งจะดีจ้ะ เป็นเม็ดเม็ดจักหน่อยนึงค่ะแต่ถ้าใส่น้ำไปมันสิแฉะไปนะคะให้มันหอมจักหน่อยเนาะเขายังไม่หอมเนี่ย ก็เป็นตาตานิดนึง หรือใส่น้ำอีกเหรอ ใส่ละคันแชกับสิปั้นบ่ได้ไหมคะคุณ คนก่อนจ้ะสวยนะ อันนี้เขาเอิ้นเองก็ <coughs> คนให้มันเข้ากันก่อนมันเพิ่งจะดีดแม่ลองชิมดูสักหน่อยสิ ลองชิมดูนะ ชิมมึงดู ยังไม่หอมนะคะทุกคน เดี๋ยวปิดฝาเลยก่อนเนาะจ้ะเนาะ แม่จางใส่น้ำอีกนิดนึงนะเหมือนไม่พอน้ำจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยว ค่อยเปิดเบิ่งใหม่นะคะเนาะ ได้แล้วจ้าทุกคน ข้าวเหนียวญี่ปุ่น เบิ่งนะคะ นี่ของหลายจักหน่อยนะมาจังกินอยู่นึง เมื่อก่อนมาจังกินอยู่ค่ะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะคะป้อมๆจ้าจกใส่ติบดูสิ มันจะใส่ติบนะคะ ติบ หุงเอาค่ะ หิวเมื่อไรก็หุงเอานี่จ้ะ นุ่มดีก็ข้าวไทยนะคะพี่น้องเอ้ย ข้าวญี่ปุ่นแซ่บอยู่ค่ะ แต่แม่จังบ่ค่อยกินรู้ปานใดค่ะย่านกินหลายเห็นไหม ถ้าปานนั้นผัวก็ว่าอ้วนแล้วจ้ะนี่นี่นี่ค่ะ นี่กองข้าวน้อยเลยค่ะทุกคนจ๋า ดูสิ อย่าให้มันเซ็ตตัวมันก็สิปั้นได้ค่ะทุกคน นะคะเม็ดเขาจะป้อมๆนะคะ จ้ะ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นเนาะพร้อมเสิร์ฟจ้า โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมจ้ะเอาข้าวเหนียวญี่ปุ่นมาให้เบิ่งซื้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะได้ที่เลยค่ะ